เปิดร้านแบบนี้ขายเพื่ออะไรก่อนงง รีวิวแบบไม่อวยกับร้านแพนด้าสุกี้หม่าล่า เริ่มที่ไม้ละ 5 บาท แล้วแปลกมากคือมีเตาปิ้งให้ด้วย เฮ้ย อันนี้คือมันปิ้งให้เองเลย ไม่ต้องมานั่งหมุนให้เมื่อยมือ เอาจริงๆนะ ของอะเหมือนทั่วไปเลย แต่มันสดกว่าที่อื่นมาก ไปกินแล้วมันรู้สึกได้ นี่โคตรจึ้งกับตัวเตาปิ้งเลย เกิดมาเพิ่งเคยเจอแบบนี้ในร้านหม่าล่า อยากจะกินอะไรก็คือหยิบได้เลย มีให้ครบทั้งหมด ลืมบอกว่ามีน้ำมันกับผงหม่าล่าให้ทาด้วย อันนี้คือหอมมาก รสชาติมันจะเค็มเผ็ดชา สะใจเวอร์ กินแล้วบอกได้เลยว่ามันเพลินมาก ยิ่งจิ้มกับน้ำจิ้มนะมันเข้มข้นสุดอะ และเขาก็มีเป็นหม้อชาบูให้ด้วย ซุปกระดูกหมูโคตรนัว หม่าล่าคือเผ็ดชาแบบเครื่องเทศแน่นๆ นี่เป็นร้านประจำที่มากินหลายรอบแล้ว ไม่อยากจะพูดมากคือมันอร่อยจริง ดูจ้า มีของให้เลือกเยอะมาก ฟองเต้าหู้ เส้นมัน เส้นหนึบมีหมด หมูเนื้อก็คือสไลด์มาแบบกำลังดี ให้คำนิยามร้านนี้ว่าเป็นหม่าล่าที่ครบจบ รสชาติโคตรอร่อยเหมือนที่จีนเลย และของสดมาก ส่วนตัวเราให้ 10 เต็ม 10 นะ คือมันอร่อยทำถึงจริง และยิ่งน้ำจิ้มนะโคตรเด็ด เข้มมันนัว มีแถมไอติมให้อีกคนละแท่ง งงว่ะ นี่ว่าถ้าเป็นบุฟเฟ่ต์นะร้านแตกแน่นอน แต่เข้าใจได้เพราะว่าของมันดีจริง เปิดโลกในการกินหม่าล่าแบบใหม่ มีเตาปิ้งแบบออโต้ขึ้นมาบอกได้เลย